สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งครั้งเช่นเคยนะครับหนึ่งคลิปกับทางช่อง ศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับ ย้ำคำเตือนกันเหมือนเดิมนะครับ ช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ ไม่มีกลุ่มไลน์ ไม่มีไลน์แอด นะครับ ไม่มีการส่งเลขมงคลให้ในทางไลน์โดยเด็ดขาด และที่สำคัญนะครับ ทางช่องเราไม่มีการแนบลิงก์หรือปักลิงก์ใดๆนอก เป็นที่ไม่เกี่ยวกับ YouTube นะครับผม ที่สำคัญเช่นกัน ให้รับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะตัวเลขเป็นเลขมงคล บางท่านก็อาจจะนำตัวเลข ไปเป็นเลขนำโชคก็ได้เช่นกัน นะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท เลขมงคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 1 นะครับพฤษภายนพฤษภายนมานะพฤษภาคม นะครับปีพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรงงานแห่งชาติ ในพี่น้องนะครับที่ใช้แรงงานที่ตรงกับวันหยุดที่ได้หยุดก็ ขอให้มีความสุขนะครับ ในวันพักผ่อนนี้ทุกๆคนทุกท่านแล้วกัน นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์เลขมงคล นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลของฮานอยประจำวันที่ 1 พฤษภาคม นะครับก่อนจะไปวันที่ 1 ครับเรามาดูวันที่ 30 นะครับ 30 เมษายนนะครับ ของคลิปของวันนี้คลิปล่าสุดนะครับผมไปดูผลผิดก็ไม่เป็นไรผมบอกแล้วว่าไม่มีผล นะครับเพราะว่าเลขมงคลที่ผมทำเนี่ย นะครับ ไม่ได้อิงจากผลของวันก่อนๆนะครับไม่ได้อิงจากผลของวันก่อนๆคำว่าเลขมงคลครับไม่ใช่การคำนวณ ไม่ได้อิงจากเลขเหล่านั้นอยู่แล้ว นะครับ มันถึงไม่ค่อยมีผลที่ว่า วันก่อน มาวันนี้จะมาหรือไม่ ไม่เกี่ยวกันเลย นะครับไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเราไม่ได้มาคำนวณไม่ได้ใช้ของผลของวันก่อนๆนะครับวันที่30นะครับผลตามนี้ นะครับผลตามนี้ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้น ผมพิมพ์ให้เด่นเลข9นะครับ เมื่อวานยกกล้องออกจากขากล้องพังเลย <laughs> เรียบร้อย ไม่ได้ยกเลยนะครับวันนี้ เลข2นะครับผมจะอ่านให้ฟัง ตัวเลขที่ผมพิมพ์ให้สมาชิกเนี่ย มันจะอยู่ในโพสต์ชุมชนนะครับ ตั้งแต่ระดับต้นสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นจะเห็นนะครับ <coughs> 4:30 นั่นแหละครับ ของแต่ละวัน 4 โมงเย็นนะไม่ใช่ 4 โมงเช้าไปหามันจะไม่เจอนะครับ แล้วก็เลขทูปเมื่อวานครับเด่น2เด่น2สมาชิกระดับต้นเด่น9 1 ครั้ง 2 ครั้ง 9 มาแล้วกัน3ตัวเลย นะครับแต่ไม่มี 91 ครับ 98 90 96ส่วนเลข6ก็ 60 65 67ไปบอก99 กับ 19ไหม ให้ 98 กับ 90 ออก 99 เอาทำไงได้นะครับ เลขทูปก็เด่น2ครับ เลขทูปเนี่ย826ตรงๆเลยครับ นี่คือเลขทูปตาไข่ ปาฏิหาริย์และความดี นะครับจะเกิดกับผู้ที่มีศรัทธา นะครับ ความศรัทธาอย่างงมงาย นะครับเราต้องอยู่กับความเป็นจริงด้วยนะครับถ้าอยากจะมีอยากจะได้เราต้องทำงานแล้วก็ต้องหาเงินนะทุกท่านให้คิดไว้เสมอนะครับ เรียบร้อยสำหรับตัวนี้ทีนี้มาดูในนี้ครับเด่น 99.9% เลข2นะครับเลข2เลขทูปผมได้จุดแล้วนะครับแล้วก็ลงไปให้แล้ว นะครับเข้าไปดูกันได้เนาะ ส่วนสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางนะครับผมก็จะ ทำเป็นรูปลงให้นะครับใน โพสต์ชุมชนเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับในนี้แหละ นะครับ มานะ62ด้วยเหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานเดี๋ยวไปดูมันเพราะว่ามันเขียนผมเขียนผลผิดนะครับแต่62ครับเนี่ย ผมดูถูกอยู่เนาะ น่าจะถูกนะ เข้าไปดูใหม่ก่อน มันอาย ตัวเอง <laughs> อายตัวเองที่ดูผลผิดวันนะมันอายนะครับ ถูกอยู่นะ30นะผมว่าผมดูถูกนะแป๊บนึง ผมดูตั้ง2รอบนะผมกลัวมันผิดเมื่อวาน474ถูกนะครับ30 เมษายน66โอเคผลตามนี้ มาดู6โมง5โมงนะครับ08499นะครับ ไม่มาเลยทุกคนแต่เลข9มันมา เลข9เข้ามา ในนี้ไม่มามั้ง ใช่ไหม ผมบอก92กับ12ผมเสียดายผมคิดว่า2จะมา มันก็มาจริงๆแต่มันออกนี่ออกตัวที่ผมไม่ได้ประกบดีไม่ออก02ไปอีกรอบ นะครับ6โมงครับ6โมง81962 เลข9ก็มาตามเวลา6ก็มาตามเวลา19ก็ไม่มีเอ้ยมีว้าว ไม่มีได้ไงล่ะ นี่ไง19 62เนี่ย เสียดายเนาะ819ตัวเลขมันอยู่ในนี้หมดเลยนี่แถวเลข8นะครับอ่ะมาดู6 1ทุ่ม ไม่มีนะครับ47433ไม่มีในนี้เลยเนาะ อ่ะว่ากันไปแหละ เรามาดูของวันแรงงานกัน วันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับไม่ได้ออกด้วยทุกท่านเนาะบางท่านอาจจะไม่รู้แต่ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้ นะครับ ออกพรุ่งนี้นะครับ <coughs> ก็ วันนี้ผมจะสรุปในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ที่ช่องศรัทธามาปฏิหารเกิดยังไงก็เข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับเป็น stream live stream ส่วนเลยนะครับ ช่วงนี้แหละสายๆเกือบเที่ยงนู่นแหละครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเคลียร์งานอะไรต่างๆนะครับถ้าใครว่างก็ไปได้นะครับสอบถามกันได้นะครับถ้า live stream มันจะ ต่างกันแบบนี้แหละนะครับสามารถพูดคุย สอบถามอะไรได้ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็ตอบนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปอย่างรู้อนาคตขนาดนั้นทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่าอะไรจะเป๊ะไปขนาดนั้นก็คงไม่ใช่นะครับ ก้าวไหลดีก้าวจะมาอีกไหมทุกคนวันนี้ 6ดีกว่า ผมว่ามีตัวนี้แหละ ผมว่ามีนะ ทุกคนยังคิดยังไงไม่รู้นะครับ ผมเอาใส่ไว้ในคอมนะ มันก็เลยต้องได้กดดู3ก็น่าจะมี แต่จะสงสัยจะขย่อนไปในส่วนของ ท้ายๆก็หมายความว่าประมาณทุ่มหนึ่ง4 0 07ผมคิดว่าเลข0เนี่ย ถ้ามาน่าจะไม่มากับพวกนี้ไงครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ นะ เขียน3ตัวกันดีกว่า นี่ ผมก็คิดว่า 9 ครับ มีอยู่ตัวเดียวเลยถ้า 9 ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ ใส่เพิ่มเติมได้เลย 96 94 93 และ 90 อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะยังไงขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับ สุขสันต์วันแรงงานนะครับพี่น้องเฮงๆปังๆสวัสดีครับ